สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำในเครื่อง test แบตตัวนี้DHC BT501 โดยบริษัทจันทร์เกษมนะครับ ลองแกะดู ในเครื่องก็จะประกอบด้วย กระดาษนะครับสำหรับใส่เข้าไปในตัวปริ้น นะครับ มีสาย มีซองโอเค นะครับ แกะออกมา มี serial number อยู่ในนี้ serial number มีแบตเตอรี่ให้มา 4 ก้อน เดี๋ยวเราจะใส่แบตเตอรี่ก่อน ใส่เข้าไปเลย มีทิศทางนะ ปิดฝา ให้เรียบร้อย มีกาดด้วยนะ อันนี้เคสป้องกันความเสียหายกรณีตกกระแทกเป็นยางนิ่มยางนิ่มนะครับ เดี๋ยวจะไปแนะนำการ ใส่กระดาษ หลายๆที่ใส่กระดาษไม่ถูกต้อง แนะนำตั้งแต่การใส่เจ้ากระดาษปรินเตอร์เนาะ โดย เริ่มแรกเลยมันจะเป็นอย่างนี้ฟรีอยู่ไม่มีกระดาษ ให้ คีบขั้วก่อน คีบให้แน่นนะจุดที่คิดว่าแน่นที่สุด คีบให้แน่น จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ จากนั้นก็ นำเจ้ากระดาษเห็นลูกกลิ้งนี้ไหมครับลูกกลิ้งตรงนี้มันจะมีลูกกลิ้งอยู่ ให้นำเจ้ากระดาษปริ้นเนี่ย โดยการทำลักษณะนี้ เอาเจ้ากระดาษสอดเข้าไปใต้ลูกกลิ้ง สอดเข้าไปใต้ลูกกลิ้งให้ตรงนะครับถ้าเยื้องมันก็จะเดี๋ยวมันจะดูดเข้าไปเอง โอเคการใส่กระดาษก็จะประมาณนี้ ถ้ามันปกติมันจะต้องอย่างนี้แต่ถ้าคุณใส่ไปแล้วมันไม่เกิดการดูดแสดงว่าใส่ผิด นะครับ โอเคจับมันวางไป แล้วก็ปิดสอด ออกทางช่องเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนของการ ใส่กระดาษเนี่ยก็จะให้นอกจากเจ้าตัวเครื่องไปแล้วยังมีคู่มือภาษาไทย นะครับซึ่งความหมายของมันแต่ละอย่างนะครับก็จะแปลมาให้เรียบร้อยแล้วตัวอย่างของการแปล แต่ที่สำคัญก็คือแบตเตอรี่ตอนนี้มันในท้องตลาดมันเยอะเนาะมีหลายรุ่น เราก็จะมีตารางเทียบ ถ้าไม่รู้ข้อมูลอะไรก็เทียบตารางตรงนี้นะครับว่าแบตเตอรี่นี้กี่แอมป์รหัสอะไรถ้ามันมีรหัสตรงก็โอเคง่าย 75D31 เนี่ยก็ง่ายเลยขั้นตอนนี้สำคัญนะครับต้องเลือก ซีรีส์ของแบตเตอรี่ให้ตรงถ้าไม่ตรงเดี๋ยวค่าที่อ่านออกมาอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับ มาดูแบตเตอรี่สำหรับตัวนี้ โดยการปฏิบัติงาน เครื่องจะมีเมนูอยู่3เมนูโดยกดซ้ายกดขวากดซ้ายขวาอย่างนี้นะครับกดซ้ายขวาก็จะมี System Test ปรับแต่งภาษา นะครับ battery test ซึ่งปัจจุบันพอเราคีบขั้วเสร็จลองดูอีกทีนะ ก่อน นะครับคีบ พอคีบเสร็จเนี่ยมันก็จะบอกสถานะเลยว่าตอนนี้มีแบตเตอรี่อยู่เท่าไหร่นะครับ 12.76 โวลต์อันนี้คือปกติเลย ทีนี้การใช้งานทุกครั้งเราต้องเริ่มจากคำว่า battery test เรากด battery test เข้าไป Enter Enter เสร็จให้เลือกประเภทของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งของเราเนี่ยเป็นแบตเตอรี่น้ำให้เลือกไปที่ Liquid นะครับ กด Enter เข้าไป ระบบที่เราทำการ test เราเลือกนะครับ เลือกตรงนี้ GIS วนไประบบ DIN ระบบ IC ระบบ SE N ของเรา GIS กด Enter ทีนี้รหัสที่ผมพูดไว้เมื่อกี้ก็คือ D31 ให้เราพยายามเลือกให้ตรงที่สุด 95D31 แล้วจากนั้นเราก็กด Enter ซึ่งมันก็จะบอกว่าค่า SAE ของแบตเตอรี่ไซส์เนี้ย SAE ควรจะต้องเป็นเท่าไหร่ นะครับกด Enter นะครับ ทำการ test Good Pass ก็เช่นเดิมเราเปิดในคู่มือความหมายของมันคืออะไรตรงนี้นะครับ แต่แปลคร่าวๆตรงนี้ก็คือแบตเตอรี่ดีดีอยู่การตรวจสอบนั้นผ่านให้กด Enter Enter เสร็จมันจะถามว่าเราต้องการปริ้นไหมซึ่งมีทั้ง no แล้วก็ yes ผมจะกด Enter ตรง yes ให้มันปริ้น ค่าออกมา จากนั้นให้เลื่อนไปที่ no ถ้าต้องการทำการ test ระบบมันด้วย เลื่อนไปที่ System Test มองเห็นนะครับ System Test โอเค System Test เรากด Enter Enter เสร็จมันบอกว่า ให้คุณปิดโหลดทุกอย่างเลยที่ใช้เกี่ยวแบตเตอรี่ จากนั้นให้ไปสตาร์ทมันบอกว่า cranking เนี่ยดูดไฟไป ทำให้แบตเตอรี่ในแบต แรงไฟในแบตเตอรี่เหลือกี่โวลต์นะครับ ซึ่งมันกระชาก ซึ่งมันจะบอกว่าดีไม่ดีอย่างไรนะครับ ซึ่งนี้มันก็บอกว่าปกติอยู่นะครับ ให้กด Enter สัญลักษณ์ กด Enter เสร็จ Enter อีกทีหนึ่ง คุณมั่นใจใช่ไหมว่าตอนเนี้ย ระบบทุกอย่างยังไม่ได้ใช้งานนะให้กด Enter ไป ตอนที่คุณไม่ได้ใช้งานอะไรเลย ระบบไดชาร์จมันจ่ายไฟปกตินะ มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์นี้ เช่นเดิม อ้างอิงคู่มือมันขึ้นครับความหมายอย่างอื่นให้ดูตรงนี้ทั้ง normal ทั้ง low ทั้ง high ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กด enter ให้ turn on turn on ตรงนี้หมายถึงว่า ให้คุณเปิดทุกอย่างที่ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ตัวนี้ของรถคันนี้ เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดทั้งเครื่องเสียง ทั้งไฟหน้า ทุกอย่างที่คิดว่าจะใช้ไฟนะครับ โอเค หลังจากที่ผมเปิดโหลดของมาเรียบร้อยเปิดเครื่องเสียงเปิดไฟหน้าเปิดทุกอย่างที่ใช้ไฟผมก็กด enter มองเห็นอยู่นะครับ กด enter enter เสร็จมันก็จะบอกว่าขณะนี้ การจ่ายไฟเป็นอย่างไรบ้างซึ่งก็จะมีคำอื่นทั้ง low ทั้ง
สี่
high ทั้ง normal เหมือนเดิม
หนึ่งสอง
นะครับหรือ no detect เลยนั่นหมายถึงว่าไดชาร์จของคุณไม่ทำงานเลยนะครับ กด enter
ฮัลโหล
การตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้ปิดไฟดับเครื่องได้เลย
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม เมื่อไหร่เดียวกัน
ต่อหลังจากที่เราตรวจสอบเสร็จขั้นตอนก็คือดับเครื่องยนต์แล้วปิดโหลดของเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วให้เรากด enter
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
จะปริ้นไหมก็เลื่อนไปที่ yes เหมือนเดิม print
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
โอเค กด no
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
เก็บได้เลย หลังจากที่เราปริ้นค่าออกมาแล้วนี่ก็คือในส่วนแรกของการปริ้นค่าก็คือว่า เรา test แบตเตอรี่อย่างเดียวส่วนที่2ก็คือการ test ระบบ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
ก็คือการนำไฟมาใช้ นะครับโดยในส่วนของการ test แบตเตอรี่ซึ่งมันจะมีช่วงให้เราเลือกว่าเราเลือกอะไรมาสเปคของแบตเตอรี่นะตรงนี้
ฮัลโหลหนึ่งสอง
ส่วนในส่วนของการ test ระบบ
สี่
ก็จะไม่มีดังนั้นถ้าคุณต้องการ test ระบบ
เดียว
คุณจะต้อง test แบตเตอรี่ก่อนทุกครั้ง
หนึ่งสอง
ไม่ใช่อยู่ดีๆมาถึง เสียบขั้วปั๊บใช้ตรงนี้เลยนะครับมันก็จะยืนยันการ test แบตครั้งสุดท้ายของคุณไว้สเปคมันอาจจะไม่ถูกต้องดังนั้นการ test อาจจะผ่านทุกคันเลยหรือแย่ทุกคันเลย ทุกครั้งถึงแม้ว่าจะเป็นการ test ระบบก็จะต้องเป็นการ test แบตเตอรี่ก่อน เริ่มจากเราเริ่ม test แบตเตอรี่มันก็จะบอกว่าเราเลือกแบตเตอรี่อะไรมานะครับ rate อะไรมานะครับ 95D31 ซึ่งค่าของมันควรจะต้องเป็นอย่างนี้
ฮัลโหล
ซึ่งเราวัดได้เท่านี้ นะครับ
หนึ่งสองสาม
ตรงนี้นะครับซึ่งมันก็จะบอกว่า good pass ตรงนี้ก็จะมีคำว่าดีนะแบตเตอรี่ของคุณยังดีอยู่นะครับแบตเตอรี่ของคุณ 12.76 โวลต์นะสถานะปัจจุบัน นะครับ ปัจจุบันเนี่ยแบตเตอรี่ของคุณมีไฟอยู่ 94% นะครับ แล้วก็สามารถนำไฟไปใช้ได้ทั้ง 100% เลย นะครับแบตเตอรี่ก็ลดลงหน่อยนึงเนื่องจากใช้มาค่อนข้างยาวนานนะครับแต่แบตเตอรี่ยังสมบูรณ์อยู่ก็คือคุณภาพ 100% นี่แหละ ส่วนต่อมาก็คือในส่วนของตัว cranking ก็คือตัว test ระบบนะครับมันก็บอกว่าตอนที่คุณสตาร์ทรถ สตาร์ทรถควรจะต้องปิดไฟปิดโหลดทั้งหมดนะครับสตาร์ทปั๊บจาก 12.76 มันก็ดึงไฟลงมาจนเหลือ 10 นะครับแต่ไม่แปลกถ้ามันต่ำกว่า 7 ต่ำกว่า 7 จุดกว่าๆเนี่ยก็ถือว่าต่ำแล้วแสดงว่าอาจเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ติดค่อนข้างสูงนะครับ ตอนที่ no load ตอนที่ no load นี่มันเข้าไม่ได้แบตเตอรี่เราเต็มอยู่เนาะแบตเตอรี่เราเต็มมันไม่มีการชาร์จเพราะระบบของมันนี่แหละ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นแบตเตอรี่รถระบบรถใหม่ๆตรงนี้เราไม่ก็ซีเรียสมากตรงนี้ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆเราเห็นชัดเจนเลยตรงนี้มันมีระบบป้องกันอยู่ก็คือเข้ามาไม่ได้ Load off ตอนที่เราไม่เปิดอะไรเลยไฟ 13.80 ตอนเปิด 13.66 นั่นหมายถึงว่าตอนที่เราเปิดอุปกรณ์ของผมเอาไปใช้ไฟไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงไม่ว่าเปิดไฟหน้ามันก็ดึงไฟไปแค่นิดเดียวซึ่งถือว่าปกตินะครับ ส่วนไดชาร์จทำงานปกติไหมมันบอกว่าขณะชาร์จ 0.18 โวลต์ถือว่าปกติถ้ามันมากไป มันก็เกิดความร้อนน้อยไปไฟก็ไม่พอสรุปก็คือมากไปแบตบวมแบต มีปัญหานะครับน้อยไปก็ไม่เพียงพอดังนั้นตรงนี้ถือว่าปกติดี นะครับสำหรับการ test โดยใช้ตัวนี้นะครับข้อมูลก็จะประมาณนี้ที่ออกไปเพื่อชี้แจงกับลูกค้าว่าแบตเตอรี่ควรเปลี่ยนไหมอันดับแรกที่ต้องรู้เลยก็คือ CCA นี่แหละตัวสำคัญที่สุดถ้ามันน้อยกว่าสเปคเยอะๆนะครับน้อยกว่าสเปคเยอะๆแสดงว่าโอกาสที่คุณ จะสตาร์ทรถไม่ติดค่อนข้างสูงนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าตอนแบตเตอรี่ของคุณเนี่ยอยู่ดีๆ12 กว่าแต่พอสตาร์ทปั๊บ ดึงไฟไปเนี่ยต่ำมากเลยอึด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 ตัวนี้ก็จะน้อยด้วยนั่นก็แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะสตาร์ทรถไม่ติดค่อนข้างสูงนะครับให้ดู2ตัวเป็นหลักๆนะครับอีกอันนึงก็ good part นะครับอันนี้เป็นตัวยืนยัน แต่ก่อนจะ good part ก็ต้องเลือกสเปคแบตเตอรี่ให้ตรงก่อนครับ ขอบคุณครับ